โอเคครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เราก็มาเล่น ID RU OK แล้วนะครับ เราก็มากับเซตโลนะครับ เราไม่มากับเพื่อนนะ เรามาดูกันนะว่าเกมนี้เราจะแบบ จะโหดหรือเปล่าหรือว่าจะรั่วนะครับ จะโดนบอทยิงตายนะครับโดนลุมหรือเปล่านะ ก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ โอ้ยวงพาลืมเลย ใจเย็นได้จ้าขอความของก่อนนะ คือ ID นี้ผมไม่มี skin ปืนอะไรเลยนะครับ แบบเดิมๆเพิ่มเดิมๆโรงงานเลยนะ เดิมๆโรงงานนะ เราจะยิงได้หรือเปล่านะ โอ้โหแหลก โอ้อะไรวะยิงโดนเลยนิดเดียวก็ตายแล้วเนี่ย มาดิโอ้ยใจเย็นใจเย็น ขอแม็กเจ็ดขอแม็กเจ็ดนั่นแหละ สวยเพื่อนสวยเอาวะ เพื่อนเก็บหมดตีละ ตรงบนบ้านมีตัวนั่นน่ะ เอาแล้วเพื่อนผมไปทีละคนเอ้า เฮ้ยเพื่อนไม่นะเพื่อนจะทิ้งเราไปแบบนี้ดิเพื่อน โอ้เพื่อนผมขามันจัด ทุกคน เอาอะไรวะไอ้นี่ ขังตัวเองแบบนี้ เอาไปแดกเอาไปแดก เอาไปกินจะเอามาเหรอ นี่ไงจะแดดไปไหน
Asesinato
สามติดเอ้ยข้างหน้าผมมีตัว กี่ตัววะนั่น ถ้าผมแดดไปผมตาย วะ
Buen trabajo.
เฮ้ย พุกจัดช็อตนี้โอ้โห โคตรโหดเลยช็อตนี้โคตรเวอร์ มาอีกแล้วโอ้โหอะไรวะมีตัวอีกแล้วเนี่ย ผมจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวผมดึงเพื่อนก่อนนะ แต่ตายหมดตีนะผมไม่อยาก กดใหม่อ่ะผมขี้เกียจ ขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อน ใจเย็นๆเฮ้ยเพื่อนจะดูเราดิเพื่อนเราเขินนะถ้าเราตายโง่เนี่ย อุ้ยใจเย็นดีเฮ้ยอุ้ย หน้าก็มาหลังก็มี อะไรวะนิดก็ดีเลยอีก ดีที่ผมยังมีโดนในเจาะไอวอลไม่มีนี่นะไม่ใช่โดนผม ไม่โดนใครเปิดวะดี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  เฮ้ยไอตัวข้างบนเนี่ยอะไรวะ ไอเก่งจะลุมหรือเปล่าน้องไอมันยิงใกล้ๆพี่ดิเดี๋ยวพี่จะลากหัวให้ดูเนี่ย เอาไอ้นี่แม่งห้าวโดดลงมา โดดลงมาดิ มาดิ โอ้โหยิงไม่โดนหัวเลย ทำไงก่อน
Dominando.
เองจะไปไหน เองตัวดีเลยเองอ่ะมานี่นี่ไงหมดตีไปดิครับ ตัวดีเลยเองอ่ะเรายิงอยู่ได้ ยิงอยู่ได้เลยถ้าไม่ตายก็ไม่หยุดยิงอ่ะ โอ้วะผมเอาไปเลย6 คิวอ่ะ
Vamos por el arsenal.
เอ้ยผมอยากได้ซอง M59 อ่ะ มีไหมวะในช็อปเนี่ยผมหา M59 ก่อน ไหนวะเฮ้ยนี่ไง ในช็อปนี่ไงสวยหวานเจี๊ยบเลยแบบเนี้ย และข้างบนมีตัวเปิดจุดล่าคนว่า แบบนี้ผมต้องไปเสิร์ฟไปแล้ว เฮ้ยอยู่ไหนวะไอตัวเปิดจุดอ่ะ ผมว่าน่าจะอยู่ข้างหน้าผมนะ เฮ้ยนี่ไงแวบๆ โอ้ยมาไม่หยุด รถก็มีปืนก็มีเอ้ยข้างหลังมา เอาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย นี่ไงหมดตีไปดิครับ ไปล่าต่อครับทุกคนไม่รอ คือเกมนี้เราจะได้กี่คิวผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะตายให้ใครนะ หรือว่าผมจะตายโง่หรือเปล่านะ เมืองนี้เงียบจังไม่มีตัวเลยเหรอ เฮ้ยนี่ไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยเจอแล้ว ไหนวะ ข้างบนบ้าน เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอะไรวะ โอ้อะไรวะเจอกาก เจอไก่วะทุกคนโอ้ เออมันก็ใช่ครับ ไอ้ดีกากจะไปเจอคนโหดได้ไงวะมันก็เจอไก่ โอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมาเดมาตี เกือบผมร่วงครับทุกคนถึงจะไก่แต่ก็ถ้าโดนลุมจริงๆผมบอกเลยไม่ไหว เฮ้ย ใครวะแบบเมื่อกี้เนี่ย มีตัววิ่งไปตู้นะเมื่อกี้นะ มันน่าจะไปดึงเพื่อนมันนะ นี่ไงใช่ด้วย เฮ้ย เพื่อนเอา นี่เพื่อนเอาสกิลไฟมาจากไหนเพื่อน ทำไมไฟมันเป็นสีนั้นนะ โอ้โห โดนลัดครับ ลุมจัดเลยเพื่อนผม
Dirígete ahí.
อ๋อ น้อง ดึงวงแบบนี้ ดึงแบบนี้เลยเหรอวะ ต่อหน้าต่อตาเลยเหรอวะ เอ็งดึงแบบนี้เอ็งกลับหน้าล็อบบี้อย่างไวนะ พี่บอกให้เลย
Capturo el punto de resurrección.
เฮ้ย อะไรวะนี่เพื่อน อุ้ย จะตาย อุ้ย เอาดิเพื่อน เอาดิ สวย นั่นแหละ เมืองข้างล่างน่าจะมีตัวนะ
Enemigo a la vista.
ตามมาเพื่อน นี่ไง มีด้วย ตามมาเพื่อน ตามมา พาไล่ฆ่าเนี่ย เอ็งไม่อยากได้คิวเพื่อน
Equipo aniquilado.
Enemigo a la vista.
Racha de asesinatos.
ไอ้นี่แม่งยืนดูดของไม่ดูตามาตาเรือโดนเม็ดเดียวพอดีน้อง
Racha de asesinatos.
Dirígete ahí.
เฮ้ยไอ้นี่แม่งน่าจะตึงว่ะดูจากการแต่งตัวแล้ว มาดิ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหอะไรวะแต่งตัวโคตรตึงนิ่มเลยอะ
Racha de asesinatos.
อย่างนิ่มอะ เฮ้ยไอตัวนี้ไม่ดรอป โดนผมนะเนี่ย โดนนะเนี่ยโดนนะเนี่ย เองจะโดนเองรู้ตัวไหมเนี่ยเอง อ้าวขังตัวเองแบบนี้
Capturo el airdrop de defensa.
เพิ่มทรมานนี่ไง ไปไหนจะไปไหน จะไปไหน คิดว่าจะไม่ดาวแล้ว
Racha de asesinatos.
¡Cuidado! ¡Hay un enemigo cayendo!
Equipo aniquilado.
¡Ayuda!
ให้เหลือกี่ตัวแล้วเนี่ยตัวเดียว ใช่ไหม เฮ้ยเหลือ2ตัวแล้ว
Necesito
2ตัวนี้ขอได้ไหมเพื่อน20คิวมีเห็น อยู่ไหนวะ ขอได้ป้าเพื่อน อยู่ไหนวะ เอาได้ไงข้างหน้าเพื่อนเอาดิ เอาดิเพื่อนยิงช่วยหน่อยเพื่อน ถ้าบอกว่าปล่อยผมไหวผมไหว ผมว่าผมน่าจะตายนะ เฮ้ย ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ แบบนี้ต้องเจอระเบิดสูตรผม กระโดดถึงไหมวะ ไม่กระโดดแล้วกันเอาน้อยหนาไป เอาน้อยหนาไป โอ้ไม่โดน นี่ไง เอาไปอีก เออนั่นแหละ
Racha de asesinatos.
เหลือสองตัว เหลือสองตัว เหลือสองตัวแล้ว
Ayuda.
โผล่มา โผล่มา โผล่มาหัวแตก เฮ้ย โผล่มาดิ เฮ้ย มา มาดิ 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 โอ้โห โดนเพื่อนลาดหมด โอเคครับ คลิปนี้ก็สามารถเอาแชมป์มาได้ครับ ก็ใครที่ดูจนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ